องค์อัครวิสิตศิลปินเจ้าเผ่าสยาม พระผู้ทรงลือน้ำศิลปะได้ลือกอง ปวงขาย่อปงล่างไห้บรรเลงไว้สนอสืน ดนตรีไทยเฮาได้เฟินพระนางเจ้าแม่ประชา หันมาว่าทั้งลำฟอนอ่อนซ้อยหลายทั้งหน่วยนาด วาดวงจีบสลับฟอนงามพร้อมอ่อนละถ้วย สวยรวยไล่เป็นสายเส้นเป็นหมเงาส่งแต้มต่อ ขอย่อยกองค์อัครวิสิตศิลปินเจ้า พระนางลำคูไทย ทาเนยทาเนย ละขออย่ามีเว้นตอง สิ่งมัวมอง อย่ามา ผ่าน วิสิตศิล องค์พระเทพท่านซอยโปกคำได้ลำแยง ลาสาธุ สาธุเด้อผู้แจ้งให้แยงสองประกายสี เดินตามหอยพระผู้มี ทรงเป็นสีสยามไทย บารมีพระเทพไทยให้เนาอยู่คู่ขวัญไทย วีสิศิลองค์พระเทพทันเทวา ไทยให้ทรงพร ปวงลูกหลาน วงปงลางขอย้อนออมถวยพระพรแม่นพระองค์ วิสิศิลปินพระองค์เดียว ให้อยู่เย็น อย่ามี หอนเออ ละนะ ก้มกราบวันทาปกเกตเกษาประชาพองไทยศิลปินพื้นบ้านน้อมใจ ทั่วถิ่นไทยถวายพระพร พระองค์ทรงเสริมศิลปศาสตร์ให้งามวิราชไม่มีมัวมองเรื่องลือชื่อเสียงดังก้องไม่เป็นสองหรือเป็นรองใครน้ำพระทัยสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา เป็นองค์อุปถัมภ์นำพาศิลปะล้ำค่าคู่ถิ่นแดนไทยพระโพไซพ้องพองถวยราชสุขุมานชาติวิไลลักษณ์วงจักรี แจ่มจรัสร้อยกองกวีพระเป็นเมธีเชี่ยวปรีชาชาญพระเป็นเมธีเชี่ยวปรีชาชาญ โอ้ยเดนายเดนายวันทานอมจอมไทยทั่วถิ่นวันทานอมจอมไทยทั่วถิ่นผู้เป็นศิลปินผู้ประเสริฐเลิศแล้วแววลำดังไม้ขอจดไว้โจทย์จื้อจำจดหลายประการงามงดตัวไทยหลายด้าน สาธุเด้อหลวงปู่ลั่งกระถาดเจ้ากำกระหม่อมเป็นปฐม หางนกยุงแกงวี่กอมขวัญพระองค์เจ้าให้กวดหนีดีกวดเท่าพระพรชัยถวายสงฆ์ขอประสงค์ยิ่งล้นยื่นมันหมื่นปีพุนเดอสาธุ ด้วยเก่าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า วงโป่งล่างสายแน่นลำตะคอง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
Thank you very much. Please give a big hand to the performance. This is a wonderful performance from Art and Culture Office of N R R U.
ค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงเทิดพระเกียรติในครั้งนี้อีกครั้งด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
และที่เพิ่งจบไปนะคะ เป็นการแสดงจากวงสายแนนลำตะคอง สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัย ราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
ครับซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการแสดงที่สวยงามทีเดียวเลยนะครับทีนี้การจัดงานโคราชศิลปะและวัฒนธรรมนานาชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดขึ้นในโอกาสนี้ก็เพื่อที่จะร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า รอบนะครับในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาตินะครับและได้รับการทูลเกล้าถวายพระสมัยนามว่าเอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทยครับ
Respectively, the aim of this festival is to express the gratitude to Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn on the occasions of her sixtieth anniversary. We, Thai people, admire and realize in the princess' artistic creativity and conservation. Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn is accepted as the conservator of the national heritage and has been active in this field for many years.
และในโอกาสนี้นะครับผมขอเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมพิธีเปิดงานเทศกาลโคราชศิลปะและวัฒนธรรมนานาชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างเป็นทางการครับ
Yes, and this is a great opportunity for everyone participating the opening ceremony of Korat International Art and Culture Festival twenty fifteen.
ในโอกาสแรกนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา รองศาสตราจารย์ดรวิเชียรฝอยพิกุลและผู้มีเกียรติบนเวทีนะครับเพื่อกระทำพิธีถวายราชสดุดีสักการะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับเรียนเชิญครับ
Yes, may I invite Associate Professor Doctor Wichian Foipikul, the President of Nakhon Ratchasima Rajabhat University, and honorable guests, proceeding onto the stage in order to express reverence for Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn. Please proceed onto the stage.
และในโอกาสเดียวกันนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านได้ยืนตรงเพื่อถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยพร้อมเพรียงกันครับ
Also, please everyone here stand up in order to express your reverence for Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นด้วยนะคะ
และในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา รองศาสตราจารย์ดรวิเชียรฝอยพิกุลครับได้กระทำพิธีถวายราชสดุดีสักการะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับเรียนเชิญครับ
สมเด็จสิรินธร พสกนิกรสุขเปรมปี ด้วยบุญบารมี ดุจสุรีส่องนครา พระราชกรณียกิจ พิพัฒน์พิษการศึกษา วัฒนธรรม ศัพท์วิชา ศาสตร์ภาษาทรงเกื้อหนุน ดนตรีงานวิจัย เรื่องลือไกลทะคำจุน ทำลงชาติไพบูลย์เจิดจำรูนภูลพิสมัย สถิตในหทัยราช ทะจอมปาดของปวงไทย เฉลิมพระเกียรติขจรไกล เลิศวิไลชัยชโย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ดรวิเชียรฝอยพิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คณาจารย์ บุคลากร เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาทุกคน
กราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมารองศาสตราจารย์ดรวิเชียรฝอยพิกุล และผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับในการกระทำพิธีถวายราชสดุดีสักการะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้ครับ
We are very thankful for Associate Professor Doctor Wichian Foipikul, the President of Nakhon Ratchasima Rajabhat University, and honorable guest for expressing reverence for Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn on the stage. Thank you very much.
Next is the time for officially opening ceremony of Korat International Art and Culture Festival twenty fifteen.
และในลำดับต่อมานะคะ จะเป็นพิธีเปิดงานเทศกาลโคราชศิลปะและวัฒนธรรมนานาชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างเป็นทางการค่ะ
ในโอกาสนี้นะครับกระผมขอเรียนเชิญปลัดจังหวัดนครราชสีมาครับท่านประภาสรักษาทรัพย์ประธานในพิธีขึ้นรับฟังการกล่าวรายงานการจัดงานบนเวทีในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
Next, I like to invite Mister Prapat Raksasap, Deputy Governor, the chair of today's activity, proceeding onto the stage to preside over the speech report.
ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุธานันท์โพชาธานได้กล่าวรายงานการจัดงานต่อท่านประธานในพิธีครับขอเรียนเชิญครับ
After that, may I invite Assistant Professor Doctor Suthanan Pochathan, the Vice President of Nakhon Ratchasima Rajabhat University, proceeding onto the stage in order to give a speech report.
เรียนท่านปลัดจังหวัดนครราชสีมา ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานโครงการเทิดพระเกียรติ พระชนพรรษาครบห้ารอบ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เทศกาลโคราชศิลปะและวัฒนธรรมนานาชาติ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ การจัดโครงการเทิดพระเกียรติ พระชนพรรษาครบห้ารอบ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เทศกาลโคราชศิลปะและวัฒนธรรมนานาชาติ มีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาส พระชนพรรษาครบห้ารอบ โดยบูรณาการการจัดกิจกรรมด้านการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงสร้างความสัมพันธ์ไมตรีอันดีกับต่างประเทศ เนื้อหาของโครงการประกอบด้วย กิจกรรมที่หนึ่งเป็นการแสดงเพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทยและของต่างประเทศ กิจกรรมที่สองเป็นการศึกษาแหล่งอารยธรรมในจังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมที่สามเป็นการอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมระดับนานาชาติ กิจกรรมที่สี่เป็นการจัดนิทรรศการผลงานของนักศึกษาด้านศิลปะวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ระยะเวลาในการจัดโครงการเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมระยะเวลา สาม วัน ผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยจากประเทศไทย ซึ่งมีมหาวิทยาลัย ราชภัฏลำปาง สี่สิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สี่สิบ คน วิทยาลัย นาฏศิลป์อ่างทอง สี่สิบ คน วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา สี่สิบ คน โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ยี่สิบ คน โรงเรียนเมืองนครราชสีมา ยี่สิบ คน และวงสายแนนลำตะคอง สี่สิบห้า คน ใน ในนักแสดงที่มาจากต่างประเทศประกอบด้วยประเทศศรีลังกา สิบเจ็ด คน ประเทศกัมพูชา ยี่สิบ คน ประเทศอินโดนีเซีย สิบเจ็ด คน ประเทศมังคลาเทศ สิบสาม คน ประเทศเวียดนาม เจ็ด คน และประเทศจีน หก คน รวมมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบห้า คน การจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากจังหวัดนครราชสีมา เทศบาลนครนครราชสีมา สภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา วัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งถึงเขตเจ็ด และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมาเขตสามสิบเอ็ด ในการดำเนินงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ผลที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการในครั้งนี้ ซึ่งจะทำให้นักศึกษาประชาชนทั้ง ที่เป็นชาวไทยและชาวต่าง ประเทศ ได้มีความรู้ความเข้าใจ ซาบซึ้งในศิลปะและวัฒนธรรม มีจิตสำนึกและตระหนักร่วมในการทำรงรักษาศิลปะ วัฒนธรรมของชาติให้ดำรงอยู่ และพัฒนาให้เจริญงอกงามคู่กับสังคมตลอดไป เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมโครงการกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้โอวาทเพื่อเป็นข้อคิดแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ กล่าวเปิดโครงการและมอบโล่ให้แก่ผู้ ให้การสนับสนุนตามลำดับ ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ท่านรองเสนาธิการกองทัพภาคที่สอง พันเอกเกียรติศักดิ์วิเวก ท่านรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา พันตำรวจเอกดำรงรอดโพทอง ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ท่านประธานสภา วัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ท่าน รองนายก เทศมนตรีนครนครราชสีมา คณะอาจารย์นักศึกษา ท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่เข้าร่วมโครงการ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้